มีความรู้คู่คุณธรรมนำพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม คำขวัญโรงเรียนวังเจ้าวิทยาคม ที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้ได้รับความรู้ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม น้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคม ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงกำหนดให้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันสถาปนาโรงเรียน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุดใจ อินทน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวังเจ้าวิทยาคม และนางกัญญามาศนินเต่า รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังเจ้าวิทยาคม มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ รวมจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน นอกจากนี้โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมยังได้มีการส่งเสริมการเรียนรู้โดยยกระดับคุณภาพการศึกษาให้พร้อมพัฒนาสู่มาตรฐานสากลโดยดำเนินการในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมได้บูรณาการการจัดการเรียนรู้โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาปรับใช้ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา อาทิ วิชาสังคมศึกษาและหน้าที่พลเมือง มีการจัดการเรียนการสอน เน้นตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องและสอดแทรกพระราโชบายด้านการศึกษาให้แก่นักเรียนทุกคนได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงในเรื่องของพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในอนาคต ได้นำศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาผนวกกับรายวิชาอัจฉริยะเกษตรประณีตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ รายวิชาแปรรูปอาหารจากผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติม บูรณาการกับหลักสูตรรักตากในด้านรักอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้นำศาสตร์พระราชามาฝึกฝนกับทักษะชีวิต ส่งเสริมวิถีเกษตรกรรม เพื่อสร้างรายได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและอยู่อย่างพอเพียงเลี้ยงตนเองได้ การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญาและซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ นักเรียนร้อยละร้อยทำแบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เอ็ม ไอ Test โดยโรงเรียนได้จัดกลุ่มความสามารถของผู้เรียน และส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาความสามารถของตนเองในคาบชุมนุม ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องกับการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญาและซอฟต์พาวเวอร์ โดยผู้เรียนจะได้เลือกชุมนุมที่มีความสามารถพิเศษ มีความถนัด ความสนใจ โดยมีครูผู้สอนได้ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านการเคลื่อนไหว ด้านกีฬา ด้านดนตรี และด้านวิชาการ เป็นต้น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ให้สูงขึ้น โดยสอดแทรกกับการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยและวิชาสังคมศึกษา มีการบูรณาการโดยการนำบทอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่า มาใช้ทำกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน มีการทดลองให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายทำข้อสอบตามแนวพิซซ่า ทั้งในรูปแบบ Computer Based Test และ Paper Based Test ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมความฉลาดรู้ทั้งในด้าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่าน ตามบริบทของโรงเรียน โดยจัดให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบในคาบวิชาซ่อมเสริมการเรียนรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การส่งเสริมสมรรถนะและทักษะของผู้เรียนที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสอดคล้องกับเศรษฐกิจพิเศษ Special Economic Zone เอส อี ซี โดยการส่งตัวแทนครู ผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรอุตสาหกรรมเกษตร เอ ไอ กับการประยุกต์ในงานด้านนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับโรงเรียนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ได้เยี่ยมชมสวนผักแนวตั้งโดยเทคโนโลยีประหยัดพื้นที่ในการทำเกษตรกรรม และการปลูกพืชระบบปิด ได้ทดลองใช้งานโปรแกรมคิดบอร์ดในการสั่งระบบควบคุมน้ำ อุณหภูมิ ความชื้น และนำมาถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน การส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา แพลตฟอร์มดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ได้มีการพัฒนานวัตกรรมด้านการเรียนการสอนให้เข้ากับยุคสมัย โดยการส่งครูเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ และการนำปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนและนำมาบูรณาการกับหลักสูตรท้องถิ่นรักตาก ด้านที่สอง การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา การพัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นด้วยเครือข่ายทางการศึกษาผ่านทางธนาคารหน่วยกิต เครดิตแบงก์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โรงเรียนได้ส่งครูเข้าร่วมอบรมเพื่อนำมาเป็นแกนนำและขยายผลให้กับคณะครู นำมาเป็นทางเลือกในการแนะนำการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับผู้เรียนกลุ่มที่มีความจำเป็นพิเศษที่ไม่สามารถเข้ารับการศึกษาในระบบได้ และได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ร่วมกิจกรรมการเรียนรู้นอกชั้นเรียนตามอัธยาศัย มีการปรับกระบวนการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ STEM and STEAM Education เพื่อส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียน โดยส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อนำเทคนิคการสอนในรูปแบบ STEM and STEAM Education มาใช้ในสถานศึกษา และมีการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนวิชาต่างๆ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาดังกล่าวให้ดียิ่งขึ้นไป ด้านที่สาม การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมได้มีการพัฒนาระบบการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นสถานศึกษาปลอดภัย โดยการทำแผนเผชิญเหตุ จัดครูเวรประจำวันดูแลความเรียบร้อยของโรงเรียนในช่วงเช้าและช่วงเย็น ตรวจโรงรถนักเรียนเพื่อความปลอดภัย เชิญตำรวจมาให้ความรู้ในเรื่องวินัยจราจรและสารเสพติดให้โทษ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆของโรงเรียน มีถังดับเพลิงในแต่ละอาคาร และส่งครูเข้าร่วมการอบรมและให้ความรู้ในด้านการดูแลสถานศึกษาปลอดภัย การพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง และขับเคลื่อน Zero Dropout ผ่านเครือข่ายการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง และได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โดยโรงเรียนได้มอบหมายให้งานระบบดูแลและงานแนะแนว เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก เพื่อนำความรู้ที่ได้รับจากวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิมาถ่ายทอดความรู้ให้กับคณะครูในโรงเรียน โดยจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อขยายผล และให้ความรู้ในเรื่องการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ มีการติดตามนักเรียนที่เข้าโครงการ Zero Dropout ให้กลับมาเรียนในระบบ หรือสร้างทางเลือกให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามอัธยาศัย ซึ่งโรงเรียนวังเจ้าวิทยาคม มีนักเรียนที่มีรายชื่ออยู่ในระบบ โอ เบค Zero Dropout สิบสอง คน ตามกลับมาเรียนสำเร็จ สี่ คน ศึกษาต่อสถาบันอื่น สี่ คน และกำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตามอีก สี่ คน ด้านที่ สี่ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา การขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับผลการทดสอบพิซซ่าและโอเน็ต ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการ พี แอล ซี จำนวน สิบ ครั้งใน หนึ่ง ปีการศึกษา และจัดรวมรูปเล่ม สรุปผลการทำ พี แอล ซี เมื่อเสร็จสิ้นปีการศึกษา ครูแอดมินและครูแกนนำพิซซ่าประกอบด้วยด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ มีการ พี แอล ซี ร่วมกัน มีการ พี แอล ซี ร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทักษะกระบวนการเรียนการสอน โดยใช้ชุดฝึกความฉลาดรู้มาใช้กับผู้เรียน และได้นำบทอ่านในชุดฝึกความฉลาดรู้ในด้านต่างๆ มาแทรกไว้ในแผนการสอนทุกรายวิชา มีการส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมขยายผล และสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการจัดตารางการติวข้อสอบ โอเน็ต และได้นำข้อสอบ โอเน็ต มาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการเรียนการสอนให้ตรงกับตัวชี้วัด โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาสมรรถนะสู่มืออาชีพอย่างมีคุณภาพ และมีองค์ความรู้ด้านการเงินอย่างยั่งยืน ผู้บริหารได้สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ และได้นำมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและอื่นๆ เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนอีกทั้งยังมีรายงานการเข้าร่วมการอบรมต่างๆ เพื่อเป็นการบันทึกความรู้และนำมาขยายผลให้กับคณะครูผู้อื่นที่สนใจ นอกจากนี้ผู้บริหารยังส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเงิน โดยสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมการอบรมหลักสูตร โอ บี อี บี Money Coach ผ่านระบบ e-learning โอ บี อี บี โดยสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมการอบรมหลักสูตร โอ บี อี บี Money Coach ผ่านระบบ e-learning โอ บี อี บี ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพโดยยึดหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมได้มีระบบการบริหารจัดการที่ดีและเป็นระบบ มีการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล โดยเฉพาะด้านความโปร่งใสและความรับผิดชอบ ได้แก่ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อแจ้งแนวทางการบริหารโรงเรียน โดยนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ผู้ปกครองนักเรียนมีส่วนร่วมในการรับฟังนโยบายและแนวทางการบริหารโรงเรียน และเสนอข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์แก่โรงเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมให้คณะครูที่ดูแลด้านงบประมาณ และแผนเข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการจัดการศึกษา และพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการคุณภาพตามเกณฑ์ โอ บี อี บี คิว เอ สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำ เอส เอ อาร์ ปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง ติดต่อกันอย่างน้อย สาม ปี มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการจัดการศึกษา โดยการศึกษาดูงานโรงเรียนที่มีความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพตามเกณฑ์ โอ เบค คิว เอ ของโรงเรียนวังเจ้าพิทยาคม เพื่อนำมาพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพตามเกณฑ์ โอ เบค คิว เอ ของโรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ด้านที่ ห้า การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมได้มีการขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข โดยจัดให้มีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำของนักเรียน ตามมาตรการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สะอาด จัดห้องน้ำให้มีความสะอาด มีการจัดผู้ดูแลและเวรความสะอาดประจำวัน เพื่อให้ห้องน้ำอยู่ในสภาพสวยงามน่าใช้อยู่เสมอ สอง สะดวก จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ภายในห้องน้ำเพื่อให้ห้องน้ำมีความสะดวกน่าใช้งาน สาม สบาย มีระบบน้ำประปาและไฟฟ้าส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย สี่ สุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ รักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพ และอนามัยของผู้ใช้บริการ ห้า สวยงาม การจัดสภาพแวดล้อม ทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอก ให้เรียบร้อยสวยงาม เกิดความประทับใจต่อผู้บริการ นอกจากนี้โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคม ยังจัดให้มีห้องน้ำผู้พิการและห้องน้ำสำหรับ แอล จี บี ที คิว เพื่อตอบสนองความหลากหลายของผู้เรียน การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียน กิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ และกิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพให้ผู้เรียนได้กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เช่น กิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรม To be number one และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นต้น โรงเรียนวังเจ้าวิทยาคมได้มุ่งมั่นส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน น้อมนำนโยบายด้านการศึกษาและนวัตกรรมต่างๆ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาครูให้มีความสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถทั้งในด้านวิชาการ และด้านกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ